กลับมาช่วงนี้ติดตามความคืบหน้าที่สืบเนื่องมาจากกรณีตำรวจค้นบ้านพักของบิ๊กโจ๊กและมีการตั้งข้อหานะครับเกี่ยวกับการพนันออนไลน์และการฟอกเงินกับแปดตำรวจที่เป็นคนสนิทและเป็นคณะทำงานของบิ๊กโจ๊กปรากฏว่าเมื่อวานนี้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมที่จะสู้คดีแต่ทีนี้มาดูฝั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติกันก่อนเห็นว่ามีคำสั่งเด้งตำรวจทั้งแปดนายแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลงชื่อผบตรนะคะนั่นก็คือพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์แล้วก็โจกหัวบอกว่าให้ข้าราชการตำรวจปฏิบัติราชการและรักษาราชการแทนจากคดีที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์นะคะระบุช่วงหนึ่งบอกว่าเป็นกรณีที่มีข้าราชการตำรวจถูกดำเนินคดีในการกระทำความผิดอาญาซึ่งส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ราชการในภาพรวมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อประโยชน์ในการอำนวยความยุติธรรมทางอาญาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและให้การดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจึงให้ข้าราชการตำรวจปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิมเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้อำนวยการศูนย์มอบหมายและให้ข้าราชการตำรวจรักษาราชการแทนในตำแหน่งต่างๆรวมสิบสองรายชื่อด้วยกันโดยแปดรายชื่อแรกก็เป็นแปดรายชื่อที่ก่อนหน้านี้มีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเรื่องของยาเสพติดที่ถูกจับกุมไปนะคะแล้วก็อีกสี่นายข้างล่างเนี่ยคุณผู้ชมก็เป็นผู้ที่ให้มาดำรงตำแหน่งแทนอย่างเช่นพันตำรวจโทคเชนบุญทวีรองผู้กำกับการจราจรสภ.เมืองสมุทรปราการนะคะให้มาเป็นรักษาราชการแทนรองผู้กำกับการสารวัตรสอบสวนสืบสวนสภ.สำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการมีพันตำรวจโทสุเนศศรีชำนาญรองผู้กำกับการนะคะที่สมุทรปราการเหมือนกันให้มาเป็นรักษาราชการแทนรองผู้กำกับการจราจรสภ.เมืองสมุทรปราการแล้วก็มีชื่อของพันตำรวจโทพิทักษ์สนนอกนะคะให้รักษาราชการแทนสวปสภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการปิดท้ายที่อีกหนึ่งท่านสิบตำรวจเอกธนโชติแสงเรืองให้ดำรงตำแหน่งเป็นรักษาราชการแทนผบ.หมู่ปราบปรามสภ.บางประกวัดฉะเชิงเทราค่ะ ในขณะเดียวกันมีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่บอกกับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ฝากฝั่งของพลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกตำรวจแห่งชาติค่ะก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นหมายจับที่ออกมาเกี่ยวกับคดีพนันออนไลน์เนี่ยนะคะล่าสุดผบตรแต่งตั้งขึ้นมาเป็นจเรตำรวจค่ะตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อให้มีรายละเอียดข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างครบถ้วนและสนับสนุนข้อมูลให้กับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงชุดที่ท่านนายกก่อนหน้านี้มีคำสั่งแต่งตั้งรวมไปถึงผบตรเองได้มีคำสั่งให้ตรวจสอบกรณีพลเรือนและตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์ตลอดจนมีคำสั่งย้ายข้าราชการที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้และอีกหนึ่งเรื่องที่เมื่อวานนี้ถูกถามนะคะนั่นก็คืองบลับที่ใช้ทำภารกิจ หกแสน บาทตามที่บิ๊กโจ๊กรองผบตรให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวานนี้โฆษกตำรวจบอกว่ามีงบในส่วนนี้ให้กับทางรองผบตรไปทำงานจริงๆแต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ค่ะ
วันนี้ท่านได้มีการตั้ง จเรตำรวจนะครับเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง ในเรื่องของ คดีที่เกิดขึ้นนะครับโดยให้มี รายละเอียด ข้อมูลข้อเท็จจริงประกอบให้ครบถ้วนนะครับเพื่อที่จะได้นำข้อมูลดังกล่าวเนี่ยเข้าไปสนับสนุนข้อมูลที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวเรื่องคดีดังกล่าวเนี่ยให้ให้เรียบร้อยนะครับท่านผบตรท่านได้ มีคำสั่งนะครับแต่งตั้งพนักงานสืบสวนสอบสวนที่จะมาควบคุมกำกับดูแลแล้วก็ดำเนินการนะครับในเรื่องของคดี ที่เกิดขึ้นเกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับบ่อนพนันออนไลน์ที่มีพลเรือนและข้าราชการตำรวจเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้อง งบลับเนี่ยท่านผบตรท่านมีให้ท่านรองผบตรนะครับรายละเอียดเรื่องการให้ต่างๆเนี่ยก็ขอเปิดเผยไม่ได้เปิดเผยนะครับแต่ก็มีมีมีให้ครับ
นี่ค่ะยืนยันเรื่องงบลับว่ามีให้กับทางรองผบตรแต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดในส่วนนี้ได้นะคะ
นี่นะฮะทีนี้